สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ร้านยางนะครับ ร้านปะยางรถยนต์อยู่ที่ถนนพระรามสองนะครับผม นะก็ นานแล้วนะครับประมาณ เกือบเกือบเดือนนะไม่ได้มาที่นี่เลยนะเพราะว่าไม่มีเวลามาที่นี่เลยนะครับ นะ ที่นี่ก็ให้ ลูกชายนะ มาดูแลอยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวยังไง ให้ดูด้านหน้านะครับ ก็คือว่าให้ลูกชายอยู่ที่ร้านร้านยางร้านปะยางรถยนต์นะครับ ก็คือจะทำยางรถยนต์แล้วก็ทำยางสิบล้อรถกระบะรถเก๋งอะไรพวกนี้นะรถสิบแปดล้อพวกนี้นะครับผมก็ทำอยู่ที่นี่นะครับผม นี่นะก็อยู่ถนนริมถนนพระรามสองนะที่เขากำลัง สร้างสะพานทางด่วนอะไรพวกนี้นะครับนู่นนะ เนี่ย อันนี้ขาขามาจาก ล่องใต้นะครับจากภาคใต้ขึ้นมากรุงเทพนะอันนี้ขาเข้านะครับขาเข้ากรุงเทพมหานครนะครับผม ไปประมาณอีกหนึ่งกิโลเนี่ยก็เลี้ยวซ้ายเข้าบางบอนนะครับนู่นนะ เนี่ยป้ายอยู่แบบนี้นะนี่ก็เป็นเศษยาง อ่าที่ลูกค้ามาเปลี่ยนแล้วมันแตกอะไรพวกนี้นะก็มาเปลี่ยนทิ้งอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เศษยางนะผมนี่นะยางสิบล้อ ยางสิบแปดล้อนะครับมีหมดนะ นี่ก็เป็นซาก ขายทิ้งนะ อืม นะถ้าใครมากลางคืนก็ เบอร์เบอร์นี้นะใครจะเรียกก็ลองเรียกดูนะเบอร์นี้นะครับอยู่ถนนพระรามสองนะครับผมผมก็ถ่ายดูวิว ไปเรื่อยๆนะเพราะว่าช่วง คือผมไม่ค่อยมีเวลาได้มาที่นี่นะครับเพราะว่าผมทำแต่มอเตอร์ไซค์นะครับผม ก็ฝากร้านปะยางร้านนี้ด้วยนะครับเพราะว่า ก็เป็นอีกสาขาหนึ่งที่ผมทำไว้นะครับนี่นะ ร้านนี้นะก็จะมียางหลายแบบหลายเบอร์แหละนะ อยู่อยู่ที่นี่ก็ให้เขาจัดการนะครับ แต่ว่ายางตัวไหนขาดยางตัวไหนไม่พอยังไงเนี่ยก็ให้ เขาหามาลงนะให้ลูกชายเขาหามาลงนะครับนี่ แต่ว่ายางที่ร้านเนี่ยค่อนข้างจะมีทุกเบอร์นะยางสิบล้อยางหกล้อแล้วก็ยางรถเก๋งรถกระบะพวกนี้น่ะค่อนข้างมีนะครับใครสนใจอยากหายางเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้นะลองแวะเข้ามาดูได้นะครับลองแวะเข้ามาดูได้นะครับผมเนี่ยมันอยู่ตรงสะพานลอย นะป้ายแบบนี้นะครับแล้วก็จะอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับปั๊มน้ำมันปตทนะครับ นะ ฝั่งนู้นก็จะเป็น ไปทางภาคใต้นะครับผมเป็นถนนพระรามสองไปทางภาคใต้นะ แล้วก็ทางนี้นะมันจะเป็นขาเข้ากรุงเทพนะครับ สะอาดมากถนน ไม่ได้มาเป็นเดือนนะครับก็สะอาดเลยนะถนนแถวนี้นะ โล่งเลยนะครับผม เดี๋ยวผมพามาดูวิวตรงนี้กันบ้างนะครับวิวตรงนี้ก็จะเป็นป่า ป่าด้านข้างนะ ส่วนร้านจะอยู่ทางนู้นนะครับร้านจะอยู่ทางนู้นนะ เนี่ย ก็จะมีลักษณะประมาณแบบนี้นะแบบที่ถนนนี่กว้างมากนะ ก็ทางด้านซ้ายมือเนี่ย ทางด้านซ้ายมือ วันปกตินะก็จะมีกาแฟขายนะครับ ก็จะมีกาแฟชาโบราณขายอะไรเนี้ยแล้วก็มี ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนั้นนะครับที่ติดกันที่ผ้าดำๆบังไว้วันนี้เขาหยุดนะมันเป็นวันแรงงานวันนี้วันแรงงานนะครับคือผมก็ แวะมาที่ร้านนะ ตรงนี้ก็มีคนมา ตกปลากันเป็นประจำจากน้ำเยอะๆจนเหลือน้ำแค่นี้คนก็ยังตกปลากันอยู่ก็เอาไปเอาเบ็ดมาปักไว้เลยนะ <laughs> แล้วก็ถ่ายให้ดูนะคราวนี้มีกาแฟที่นี่ด้วยนะวันธรรมดาวันปกติใคร อยากกินกาแฟอะไรพวกเนี้ย มาปะยางมาเปลี่ยนยางก็มากินกาแฟที่นี่ได้นะครับแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวตรงนี้นะก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ก็ขายดีนะอร่อยด้วยนะ เห็นไหม เนี่ย บรรยากาศที่ร้านก็จะประมาณแบบนี้นะครับ อยู่ถนนพระรามสองขาเข้านะครับผม นี่นะ เนี่ยมองเห็นปั๊มมาด้านขวาแล้วก็จะอยู่ด้านซ้ายทางด้านซ้ายมือแบบนี้นะครับ ก็ก็ฝากเข้ามาอุดหนุนเยอะๆด้วยนะครับผมช่วงนี้ลิ้นรัวนะครับ นะ ก็ยังมีแผนว่าจะเปิดอีก หนึ่งที่นะครับหนึ่งที่แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเปิดเมื่อไหร่นะครับผมโครงการจะมีเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ว่า ตั้งใจว่าตั้งใจไว้ว่าจะเปิดอีกหนึ่งที่นะเป็นร้านปะยางเป็นร้านยางเป็นร้านยางเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้นะครับ เนี่ย ผมก็ถ่ายให้ดูประมาณนี้นะครับก็คือว่า มีอยู่ สองที่นะอันนี้ที่หนึ่งนะครับผม เนี่ยเจ้าของร้าน เจ้าของร้าน นี่คือเจ้าของร้าน เออ <laughs> นะ โอเคครับคลิปนี้ผมก็ ถ่ายประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวยังไง เจอกันคลิปหน้านะครับผม เห็นนะ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมก็ไปแล้วนะครับผม เห็นนะมือจะบังหน่อยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับผม ฝากอุดหนุนร้านปะยางร้านนี้ด้วยนะครับผมจ้าเห็นนะ ไปแล้วนะครับ